สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง money กับพี่โจ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็มีคำถาม4คำถามเช่นเดิมนะครับก็เป็นคำถามที่ผู้สนใจหรือที่ยังไม่เข้าใจถามมานะครับข้อ1ครับน้องสาวต้องการกู้ซื้อบ้านแต่อายุงานน้อยจึงต้องหาคนกู้ร่วมพี่ชายไปกู้ร่วมกับน้องสาวโดยไม่แสดงรายได้ได้หรือไม่คือไม่แสดงรายได้ของพี่ชายได้หรือไม่นะครับแต่น้องสาวอายุงานน้อยแต่ว่ามีรายได้เพียงพอนะครับอันนี้ตีความอย่างนี้นะครับถามว่ากู้ร่วมกับพี่ชายโดยพี่ชายไม่ต้องแสดงรายได้ได้ไหมอันนี้ได้นะครับพี่ชายไม่ต้องแสดงรายได้ก็ได้นะครับเพราะน้องสาวคนเดียวก็สามารถกู้ได้แล้วนะครับข้อ2นะครับถ้าหากน้องสาวขาดการชำระหนี้พี่ชายต้องรับผิดชอบหรือไม่อันนี้ต้องรับผิดชอบนะครับคำว่ากู้ร่วมก็คือเป็นหนี้ร่วมกันนะครับพี่ชายต้องรับผิดชอบทุกกรณีนะครับเพราะถือว่าเป็นหนี้ร่วมกันนะครับข้อ3ถ้าพี่ชายต้องการกู้ซื้อบ้านเป็นของตนเองจะเป็นบ้านหลังที่1หรือบ้านหลังที่2ความจริงพี่ชายกู้ร่วมกับน้องสาวเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับถือว่าเป็นการกู้เหมือนกันนะครับเหมือนกับน้องสาวทุกอย่างนะครับน้องสาวจะเป็นคนส่งเองก็แล้วแต่แต่พี่ชายก็มีความเป็นหนี้เหมือนกับน้องสาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าซื้อบ้านของตนเองอีกหลังนึงเนี่ยก็จะเป็นบ้านหลังที่2นะครับเป็นบ้านหลังที่2ของพี่ชายในแง่ของการกู้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้านนี่หมายถึงมีเลขที่บ้านมีทะเบียนบ้านมีชื่ออยู่ในนั้นแต่การเป็นหนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นบัญชีที่2ในระบบของธนาคารนะครับข้อ4ครับฐานเงินเดือน 20,000 บาทรวมรับ 35,000 บาทสามารถซื้อบ้านในราคา 2,300,000 บาทได้หรือไม่ 2,300,000 บาทนะครับรับ 35,000 เนี่ยความสามารถเนี่ยในการผ่อนคิด1ใน3นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 เศษๆนะครับตีว่า 11,000 เศษๆประมาณ 11,500 เนี่ยครับถามว่ากู้ 2,300,000 บาทได้ไหมกู้ได้นะครับอันนี้ก็พอปริมๆนิดนึงครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยบางโปรโมชั่นเนี่ยกู้ได้ก็ค่อนข้างสบายเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้ารายนี้นะครับก็วันนี้ก็ได้ตอบทั้ง4คำถามเป็นที่เรียบร้อยครับครับสำหรับท่านใดนะครับท่านมีข้อสงสัยนะครับหรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการยื่นกู้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมเอกสารหรือเงื่อนไขต่างๆที่ท่าน ไม่เข้าใจแล้วสงสัยนะครับท่านสามารถฝากคำถามของท่านนะครับในเพจ money กับพี่โจ๊กนะครับแล้วจะได้นำมาตอบในเพจนี้นะครับเป็นข้อมูลให้กับท่านอื่นต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ